เมื่อเสียงปืนดังขึ้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา สื่อทุกสำนักก็พุ่งเป้าไปที่คำถามว่าใครยิงก่อน แต่ขณะเดียวกัน ใครบางคนอาจอยากให้คุณลืมคำถามว่าใครโกงก่อน เพราะชื่อของฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรี และประธานวุฒิสภากัมพูชา ไม่ได้เกี่ยวข้องกับแค่การเมือง หากยังโยงใยอยู่ในเครือข่ายมืดของธุรกิจผิดกฎหมายหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติ การพนันออนไลน์ ไปจนถึงยาเสพติด เครือข่ายเหล่านี้มีฐานอยู่ในประเทศกัมพูชา และเชื่อมโยงกับกลุ่มอิทธิพลทั้งฝั่งเขมรและไทย มีรายงานว่ากลุ่มขบวนการดังกล่าวได้รับการคุ้มครองทางการเมือง เพื่อแลกกับผลประโยชน์มหาศาลที่กักตุนไว้ในมือของครอบครัวตระกูลฮุน ทำให้ทั้งระบบไม่กล้าแตะ ไม่กล้าเปิดโปง แต่เมื่อเงาเริ่มแดง เอกสารเริ่มรั่ว สื่อเริ่มขุด ความเชื่อมโยงเริ่มกระจ่าง ทางเลือกจึงเหลือไม่มาก กระแสนิยมคลั่งชาติจึงถูกสร้างขึ้น ด้วยการปลุกกระแสชาตินิยมต้านไทย ขุดปมปราสาทชี้หน้ากองทัพไทยว่าเป็นฝ่ายรุกราน เพื่อเบนกระแสและฟื้นบทบาทผู้นำเงาผู้กล้าที่ประชาชนจะหันไปพึ่งยามวิกฤต แม้จะเป็นคนเดียวกับที่ปล่อยให้ประเทศกลายเป็นศูนย์กลางอาชญากรรมไซเบอร์ จนถึงวันนี้ยังไม่มีใครเห็นชัดว่าฮุนเซนอยู่ที่ไหน มีข่าวลือว่าเขาอาจหนีออกนอกประเทศไปเกาหลีใต้แล้ว แต่ถ้าเป็นจริงก็เท่ากับละทิ้งประชาชน ทิ้งสนามรบไว้ให้ลูกชายเล่นแทน